ครับผมเป็นนักเรียนคอร์ส 97 ของครูปันรุ่นที่ 32 นะครับ ก็เรียนจนเรียกได้ว่า 5 เดือนครึ่งที่ผ่านมานะครับ ผลลัพธ์ก็มียอดขายรวมนะครับ 25 ล้าน
เนยก็มีโอกาสได้เข้ามาเรียนค่ะในรุ่นที่ 39 ตอนนี้นะคะ ผ่านมาประมาณ 2 เดือนกว่าทำกำไรนะจากการขายของออนไลน์เนี่ยรวมๆแล้วเฉลี่ยเดือนละ 200,000 กว่าบาทเลยค่ะ
มาเป็นนักเรียนในคอร์สรุ่นที่ 15 ผ่านมา 10 เดือนสามารถทำกำไรหลักแสน
นะคะ เดือนแรกค่ะสร้างกำไรให้ตัวเก๋เองนะคะ หลักหมื่นถัดออกมาอีก 3-4 เดือนนะคะ เก๋ก็ได้กำไรหลักแสน
ค่ะเป็นนักเรียนรุ่น 40 ทิปสามารถขายของออนไลน์ได้มีกำไรมากกว่า 330,000 บาท
ก็รุ่นที่ 2 ค่ะนะคะนัดเรียนผ่านไปแค่ 9 เดือนเองกำไรนะคะที่นัดได้จากการทำออนไลน์ทุกวันนี้นะคะต่อเดือนหลักแสนล่าสุดได้ 900,000 บาทต่อเดือน
จากผมเนี่ยทำออนไลน์ไม่เป็นมาก่อนเลยนะครับ
แต่พอมาเรียนคอร์สของครูแม่ปันนะคะรู้สึกเลยว่าการทำออนไลน์สำหรับนัดตอนนี้มันง่ายนิดเดียว
ว่าคอร์สนี้นะคะ สอนละเอียดจริง ๆ ค่ะนะคะ เรียกว่าคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้ค่ะ
มาเรียนรู้วันแรกก็มีครูพี่เลี้ยงดูแลนะคะ
คอร์สไม่ได้สอนเพียงแค่วิธีการ แต่ยังแนะนำการเลือกสินค้าที่มีความต้องการและตอบโจทย์ในโลกออนไลน์สูง
นะคะ พอเราเริ่มเรียนไปแล้วนะคะ ความรู้ทั้ง 5 วันเนี้ยค่ะ เราก็เอามาปรับใช้นะคะอย่างต่อเนื่อง
ถ้าใครนะคะยังไม่มีความมั่นใจในการทำออนไลน์นะคะ หรือว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนยขอแนะนำคอร์สนี้เลยค่ะ คอร์สออนไลน์ครูปันค่ะ การันตีเลยนะคะว่าดีจริงค่ะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์แน่นอนค่ะ
วันนี้ก็แค่อยากแนะนำนะคะว่าคอร์สนี้คุ้มมากจริงๆ ลองนะคะ สมัครเข้ามาเรียนรู้ดูนะคะ บางทีคอร์สนี้อาจจะพลิกชีวิตคุณได้นะคะ